โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม BxB-z GAMEr กันอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้คุณอยู่ในเกม Hyper Front นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเราก็ไม่ได้มาเล่นเกมตั้งแต่อย่างไรนะครับผม เราจะมา สอนวิธีการตั้งค่านะครับผมมีคน คอมเมนต์มาบอกว่าสอนวิธีการตั้งค่าตั้งปุ่มอะไรหน่อยนะครับผม ตั้งเป้านะครับผมพูดผิดขออภัยด้วย เพราะงั้นคลิปนี้เราจะมาสอนแบบเต็มที่นะครับผมเต็มรูปแบบเลยนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกด like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคแล้วก็ไปดูการตั้งค่าดีกว่าครับผม ไปครับ โอเคฮะเราก็มาอยู่ในส่วนของการตั้งค่าแล้วนะครับผม สำหรับการตั้งค่านะผมเราก็ ส่วนของผมนะครับผมก็ นี่ครับผม ปรับแปลว่าซูมรวดเดียวนะครับผมก็คือเวลากดปุ่มยิงทางขวานะครับผม มันจะกดยิงแล้วซูมไปเลยนะครับสำหรับระยะไกลนะครับผมใช้ โอเคในส่วนนี้ครับผมก็ปรับเป็น เล่น3นิ้วนะครับผม layout ในการเล่นนะครับผมปรับเป็น3นิ้วผมถนัดมาก ผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับผม อาจจะพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีตื่นเต้นอยู่นะครับผมเพิ่งเปิดกล้องครั้งแรกนะครับ นี่ครับผมปรับเป็น3นิ้วนะ การเคลื่อนที่นะครับผมก็ เหมือนเดิมเลยครับผม เคลื่อนไหวนะครับผมอ่านผิด ไจโรสโคปนะครับผมปิดไว้นะครับผมไม่เล่นนะไจโรสโคปใครถนัดก็สามารถเปิดได้นะครับ ส่วนผมก็ไม่ขอเปิดแล้วกัน เล่นไม่เป็น ส่วนค่าความไวนะครับผมปรับเป็นสูงเลยนะครับผม สูงหมดเลยนะครับ โอเคส่วนการปรับเป้านะครับผมกดตรงที่กาบาทนี้ครับผม เขาน่าจะแปลผิดนะครับผม ในส่วนของเป้านะครับผมปรับเป็นนี่ครับผมกำหนดเองนะ นี่ครับผมค่าพื้นฐานนะครับผมปรับ100ปรับสุดนี่ก็ปรับสุดนะครับผมยกเว้นอันล่างสุดนะครับผมปรับต่ำนะ แล้วก็ นี่ครับผม นี่เป็นส่วนของ เป้าเล็งนะครับผมก็ปรับเป็น100 100แล้วก็ ปรับเป็น00นะครับผมแล้วก็20นะครับ ปรับประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคแล้วด้านนอกนะครับผม ปรับเป็นแบบนี้ไว้เลยนะครับผมเป็นเดิมๆไว้เลยนะครับโอเค งั้นก็ไปดูในส่วนของกราฟิกนะครับผม ในส่วนของกราฟิกนะครับผมปรับเป็นมาตรฐานแล้วก็ frame rate ในเกมครับสูงนะครับผมเพื่อความลื่นไหลนะ เวลาอัดคลิปนะครับผมมันจะกระตุกนิดนึงแต่ว่า เวลาเล่นธรรมดานะครับผมมันจะไม่กระตุกเลยนะครับผมลื่นปื๊ดเลย โอเคเอฟเฟกก็เดิมๆครับ <laughs> ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นี่ก็เดิมๆครับ พวกนี้เดิมๆเลยครับผม เราไปดูการควบคุมดีกว่านะครับผม การควบคุมผมก็ปรับแบบนี้เลยนะครับผม หรือใครที่เล่น4นิ้วนะครับผมแนะนำให้เอาปุ่มนั่งนะครับผม ให้ขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> เวลานั่งยิงมันจะนิ่งมากนะครับผมแต่ว่าผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ โอเค งั้นก็ เราก็ลองไปดูในการเล่นกันดีกว่าครับผม ผมจะขอเล่นห้องซ้อมแล้วกันนะครับผมพอดีเน็ตผม มีปัญหานะครับผมเดี๋ยวหาห้องซ้อมก่อนแป๊บนึง ห้องสนามซ้อมโอเค โอเคฮะเราก็มาอยู่ในส่วนของ การซ้อมแล้วนะครับผม นี่อัดคลิปผมก็อาจจะแหลกนิดนึงนะผม โอเคฮะ ผมปรับ graphic driver ด้วยแหละนะครับผม นี่ครับผมในส่วนของเป้าเล็งผมก็ปรับเป็นแบบนี้เลยนะ เวลายิงพวกปืนกลอะไรนะผมเดี๋ยวผมเอา FN F แล้วกันช่วงนี้ติด FN F โอเคฮะ นี่ครับผมไม่เอานิ้วชี้ขึ้นนะครับผมพอดีมันจะบังกล้องนะครับผมเวลายิง จะบังกล้องนะครับเดี๋ยวผมจะใช้นิ้วโป้แทนแล้วกัน เดี๋ยวเอากล้องมาวางไว้ตรงแมปก่อนนี่ครับผม สำหรับเป้าที่ผม ปรับนะครับผมก็ประมาณนี้เลย นี่ครับผมเดี๋ยวเริ่มฝึกซ้อมโอเค นี่ครับ นี่ครับผมเวลายิงนะครับผมมัน เอาไว้ระยะประชิดดีกว่านะครับผม เวลายิงซูมแบบนี้นะผมระยะประชิดดีกว่า <laughs> เพราะว่ามันคุมยากนะครับผม โอเค นี่ครับผม สามารถมาฝึกกันได้นะครับ เวลาปรับเป้าแบบนี้นะผมมันจะ แบบว่ารู้การ สั่นของปืนด้วยนะครับผมว่าปืนมันดีดมากน้อยแค่ไหนนะครับผมดูนะครับ นี่ครับผม โอเค แล้วเวลาเดินนะครับผมเป้ามันจะขยายนะครับผมดีกว่าแบบจุดเดียวนะครับ นี่ครับผม เวลาย่องนะครับผม เป้ามันก็จะเล็กลงประมาณนี้นะครับผม โอเค เวลานั่งก็เป้ามันก็จะนิ่งขึ้นนะครับ โอเค โอเค เราลองมานี่ดีกว่าครับผม สามารถมาฝึกได้เลยนะครับผม โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ก็มาดูผมปรับปุ่มเล่นก็ได้นะครับ อุ้ยแป๊บหนึ่งนะ <laughs> แบบ ผมต้องเอานิ้วบังกล้องนิดนึงนะครับ โอเค เป็นลูก เวลาผม
I've marked the target.
จะอัดคลิปนะผมก็ใช้ห้องซ้อมนะครับผมเป็นการวอร์มมือก่อนนะครับผม นิ้วอาจจะบังกล้องนิดนึงนะครับผม โทษที <laughs> พอดีกล้องมันตำแหน่งกล้องมันอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ โอเค แหลกๆนิดนึงนะครับ พอดีโทรศัพท์ผมมันก็ เริ่มพอข้อมูลเต็มด้วยนะครับผม โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ การตั้งค่านะครับผม สำหรับใครที่แบบว่า หาการตั้งค่าแบบดีๆนะครับผมก็สามารถไปปรับกันเองได้แล้วนะครับผม ผมสอนทริคเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นแล้วนะครับผม เพราะว่ามันปรับได้อีกหลายแบบอยู่นะครับผม แล้วแต่คนจะปรับเลยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็อย่าลืมกด like กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับผม ไขข้อข้องใจแล้วนะครับผม สำหรับคนที่มา คอมเมนต์นะผมเคยสอนไปรอบนึงแหละ โอเค บาย แค่นี้แหละ